ไหน
โอ้โอ้โอ้
ใส่เลย ค่อยๆช่วยกันใส่นะ นั่นสีอะไรเอมอนนั่นสีอะไร
Green
Green and blue
Green, blue, yellow and orange.
อ่า
No แม่ถ้าเป็นส้มเรียกว่า orange
อืม
โอ้โอ้นึกว่าอะไร
ให้พี่มิ
โทรมาเลย ต่อไม่เสร็จสักที
พี่มิ วางเรียง
เสียอะไรต่อไป แม่มันใส่ยากหมด
ค่อยๆใส่สิ
และ
แล้วพอค่ะอามิจะชนข้างหลังแล้ว หนูจะชนโดมิโนข้างหลังแล้ว
เฮ้ยมันเรียกว่าโดมิโนได้เลยนะเนี่ย
อืม
มันไม่ใช่โดมิโนใช่ไหมเนี่ย มันเป็นโดมิโนหรือไม่ใช่โดมิโน มันหัวเราะ
ไม่ใช่ อันนี้เขาเรียกว่าอะไรเออันเนี้ยเขาเรียกว่าอะไรมอน Train
เอ้ยอย่า
Train train ร้องยังไง
ปูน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 
เออ
ละเอียดก่อน
จะเสร็จหรือยังเร็ว
จะเสร็จแล้วค่ะอีกนิดเดียว
ๆอืม
ทำไมอ่ะ
จะได้ดูไง
ต่อคลิปยาวได้
อืม
โห คืออะไรอันละเป็นสีอะไรเหรอ อ่ะ อยากกินมากเลยนะมันแสบหูจนตายอยู่แล้ว
เอมอนชอบไหมครับ
ชอบ โอ้ย ถอยไปหน่อยสิ
อย่าทะเลาะกันเล่นกันดีๆก็หนูก็พูดเพราะๆสิคะลูก
ไม่ใช่ทะเลาะ
ก่อน เอมอนถอยไปหน่อย ขยับหน่อย พูดกับน้องดีๆ
เอ้หมอนมูแบกอ้าว
เลี้ยงให้พี่มิเลี้ยงให้พี่มิเอมอนเลี้ยงให้พี่มิ แล้วให้พี่มิเอาใส่ อันนั้น blue
สับสน โดเรมีละโดเรโดเรมีเหลือนิดเดียวแล้วเร็ว เสร็จเรียบร้อยจ้า
ใส่เดี๋ยวเอานี้มาครอบก่อน
อย่าพึ่งอย่าพึ่ง
ลองทำดูซิ ทำได้หรือเปล่า
ถอยก่อนนะถอยถอยอย่าพึ่งอย่าพึ่ง
พูดกับน้องเพอๆใส่จากทางนี้
อย่าพึ่งกัน ซามาเร
ค่อยๆ เก่งมาก แล้วก็เสียบตรงนี้
อุ้ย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 
นี่นะเขาจะมีรูเสียบตรงนี้หนูเสียบไว้ตรงนี้
โอ้โห
เสียบลงไปไม่ต้องกลัวมันร่วง
อ้วน
แล้วกูปุ่มปิดเปิดอยู่ฝั่งนี้
อ่ะแป๊บนึงอย่าพึ่งอย่าพึ่งอย่าพึ่ง
ต่อกันก่อน โอเค อ้าวขยับอันนี้ออก ไปแล้ว ปูนปู
บุญบุญ
น
แม่ลูกอม แม่อม
ปูนปู น ปูนปูน มันจะไปไหนเนี่ยมันจะขึ้นที่นอนปะเนี่ย อ้าว เอมอนมาปิดรถไฟก่อนเอมอนมาปิดรถไฟปุ้นปุ้นก่อนให้เอมอนปิดลูก
เอาไปตรงนี้
ให้เอมอนปิด
กดตรงนี้กดตรงนี้ กด
กดเลย เก่งมากไป เราไปใส่กันอีก
โอ้โห ดูมินดูเอาไร
กองไว้กองให้มันเป็นนี่
แม่นี่
มันเป็นต้นไม้ไง
เดี๋ยวเราเอามาเล่นด้วยกัน
เอาไว้ประดับได้
ใช่ประดับ
อามีถอดอันนั้นแล้วให้น้องใส่เร็ว
จม
ช่วยกัน
คราวนี้จะเอาให้สุดเลย
เอาให้สุดอะไร
สองรอบติดกันเลย
จริงอะ เสียดายเนาะมันสั้นไปเนาะ หรือจริงๆมันก็ต้องเป็นอย่างนี้
หนูว่าหนูเห็นในคลิปเขาอะจำไม่ได้แล้วน่าจะ เขาน่าจะใส่เหลือหรือว่าหมดเลยแหละจำไม่ได้แล้ว
โอ้แต่อันนี้เรากระบอกเรา
มันหนูเห็นเขาเล่นมันไม่ใช่เป็นสีนี้นะมันเป็นอีกแบบหนึ่ง
เหรอ
ใช่
แต่แบบนี้มันเป็นสีโป่งๆไงมันก็จะเห็นข้างใน
มงโป่ง
สวยๆ
แต่จริงๆอะทำอย่างเงี้ยก็ไม่ค่อยดีมากหรอกนะ เตีย
เล่นได้แต่เบาๆ เพราะว่าน้องนอนอยู่
แล้วเสียงอันนี้มันจะเบาไหมล่ะ
ดูนี้ดิ ดูนี้ได้นอนข้างล่างต่อสักพัก นึกว่านอนนึกว่าเตรียมตัวจะนอนแล้วเนี่ยแหละพาขึ้นมา หลับคาอกเตเลย น่าจะเหนื่อย
ดูมีความสุข มันง่วงนอน ก็บอกมันร้องอะมันง่วงนอน
ไปตรงนี้ได้ไหม
ฮะ
ไปตรงนี้หน่อย
ไอ้ บ้า
เบาๆ เอมอนบอกเบาๆ
แม่หนูจะให้ตรงไปหาแม่นะ
อืม ได้ เอมอนครับ เอมอนชอบไหมครับ ขอบคุณครับยัง แตงยัง Thank you อ่ะเดี๋ยวเราเล่นอีกรอบนึงนะ แล้วก็เราก็พอแล้วนะ เพราะว่าน้องนอนแล้วเนาะ เบาๆเบา
ถ้าอีกสองรอบนี้แล้วก็จบเลยนะ
ๆรอบนี้รอบเดียว ก็พอแล้ว โอเค ไม่งั้นเราต้องไปเล่นนอกห้องนะ หรือจะเล่นนอกห้อง เอาไหม
เล่นนอกห้องเล่นตรงไหน
เนี่ยตรงนี้
แม่ไปด้วยไหม
เดี๋ยวแม่อาบน้ำเสร็จแม่ตามไปไง เดี๋ยวให้เตี่ยไปนั่งเฝ้า
ได้
โอเคปะ งั้นเรา เดี๋ยวเราเล่นรอบนี้โชว์เพื่อนๆแล้วเราก็ bye bye เพื่อนๆนะ
แล้วก็มาเล่นกับเจีย เพราะว่าให้เจียเล่นมากเพราะเจียไม่ได้เล่น
โอเคเพราะว่าเราต้องย้ายที่เล่น เพราะว่าน้องนอนแล้ว ใช่
เจียไม่ค่อยได้เล่น
ใส่เสร็จหรือยัง ให้อีกรอบนึง แล้วก็เดี๋ยวเก็บไปเล่นข้างนอก เอมอนครับ เอมอนเก็บใส่ ในนั้นเลย เก็บใส่ในลังนั้นเลย เดี๋ยวไปเล่นข้างนอกกัน เบาๆ โอเค
อ่ะเก็บใส่ลังมา
หนูเก็บเบาๆนะ เอายกมาสิ
เก็บใส่ลังนี้
ยกกล่องมา
แต่ไม่ต้องอย่าเพิ่งใส่ตรงนี้
เบาๆ เราต้องเบาๆ
เดี๋ยวเราจะเล่นได้ลองไปเล่นดู
ไปไหน
เล่นได้ต้องอย่าเอาไปเล่น
ไม่เอาท้องไม่ตรงนี้แหละ
ไม่เอาน้องนอนแล้ว
ไม่ มันเสียงดังรถไฟมันเสียงดังมากเลย
ใช่มันเสียงดังมากนะ
อ่ะก็คราวนี้อามิโชว์เตี่ยก่อนว่ามันดังหรือไม่ดัง โชว์เตี่ยก่อน ถ้าเกิดเตี่ยบอกว่ามันไม่ดังมาก เล่นในห้องได้ก็เล่น
แต่ถ้าดังเกินก็ไปเล่นข้างนอก
ใช่ เพราะว่าน้องนอนแล้ว
เพราะเดี๋ยวเตี่ยก็
น้องไม่ไหวแล้ว
บอกว่าเตี่ยไม่ได้เล่นแล้วก็เก็บเลย
อืม อ่ะอามิโชว์เตี่ยก่อน อามิใส่อันนั้นแล้วให้เอมอนกดเปิด อุ๊ย
ใส่
ผิดด้านน่ะสิ เออ เอมอนมากดเปิดเร็ว อย่ากดแรงนะลูก
มา
เดี๋ยวมันจะแตก
กดเปิด
หันมาทางไหน
มันมากดเปิด
เอมอนกำลังมุ่งมั่นเก็บอยู่เอมอนกดเปิดเร็ว
เว้ยเว้ย
บอกเอมอนบอกให้ทุกคนเบาๆ
โอ้ no Fire. เว้ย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 
ตกลงรถไฟไม่ได้ดังนะ แต่คนเอ้ยเอมอามีอามีขาเล่นดีๆ
เว้ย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 
เบาๆ น้องนอนอยู่
ไฟ
เหลือนิดเดียวแล้ว
แล้วก็เดี๋ยวกดปิด กดปิด
มากดปิด กดปิด
พังแล้วพังแล้ว
ดังมากไหม
ดังมากไหม ดังดัง
ดังไหม
ดังคนเนี้ยดัง
โอเค ปิด อ้าว อามิ
บ๊ายบาย
ผลักเลย อามิผลักเลย โชว์ โอ้โห บายบายทุกค
บ๊ายบายเดี๋ยวหนูไปเล่นน้ำข้องก่อน
น บายบาย
ไม่โชว์แล้วแก